ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระพิฆเนศองค์นี้มีชื่อว่าพระพิฆเนศปางนั่งประทานพร อยู่ที่วัดโพรงอากาศ ตำบลโพรงอากาศ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่วัดโพรงอากาศแห่งนี้มีหลวงพ่อสมชายเป็นเจ้าวาด เป็นที่เคารพแก่ชาวบ้านแถวนี้เป็นอย่างยิ่ง เมื่อในอดีตสมัยที่หลวงพ่อสมชายได้ธุดงค์ผ่านมา ชาวบ้านเกิดความศรัทธา จึงได้รวมกันถวายที่ดินเพื่อสร้างวัด ปัจจุบันคือวัดโพรงอากาศแห่งนี้นั่นเอง ปัจจุบันทางวัดได้มีการพัฒนาไปมาก สิ่งที่เห็นได้ชัดคือการสร้างองค์พระพิฆเนศปางประทานพร ในการสร้างองค์พระพิฆเนศนี้ ทางวัดใช้เวลาก่อสร้างถึง 3 ปีกว่า จึงจะเสร็จสมบูรณ์ เริ่มเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2558 องค์พระพิฆเนศปางนั่งประทานพรนี้ อยู่ในท่านั่งบนตั่ง มีความสูง 49 เมตร ไม่รวมฐานและกว้าง 19 เมตร ผิวเนื้อเป็นสีชมพู มีพระหัตถ์ทั้งหมด 4 กร และมีงูใหญ่สีดำอยู่ข้างเอว และบนศีรษะสวมพระมาลา ถ้าสังเกตให้ดี บนด้านหน้าหมวกนั้น มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ซึ่งคือองค์จำลองหลวงพ่อโสธร ขนาดหน้าตัดกว้าง 60 นิ้ว ข้างเท้าด้านล่างมีรูปปั้นหนูซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นบริวารนั่งอยู่ข้างๆ ด้านหน้าองค์พระพิฆเนศก็มีรูปปั้นหนูอยู่เช่นกัน ด้านข้างฐานองค์พระพิฆเนศมีจุดจำหน่ายธูปเทียน ดอกไม้และพวงมาลัยสำหรับบูชา ถัดจากจุดจำหน่ายธูปเทียนไม่ไกลนัก มีพระพิฆเนศองค์ขนาดย่อม พร้อมที่สำหรับจุดธูปเทียนเพื่อบูชา เมื่อกราบไหว้เสร็จแล้ว อีกกิจกรรมที่เป็นที่ยอดนิยมคือกระซิบหูหนู คือการขอพรจากองค์พระพิฆเนศ โดยการให้หนูซึ่งเป็นบริวารนำสารไปบอก รอบฐานพระพิฆเนศจะมีองค์พระพิฆเนศปางต่างๆ เรียงรายล้อมอยู่ถึง 32 ปาง และสำหรับที่นี่พระพิฆเนศทั้ง 32 ปางนี้ทำจากโลหะสำริด ไม่ใช่การใช้ปูนปั้น เพราะในระยะยาวปูนปั้นอาจจะกระเทาะออกได้ และทาเคลือบด้านนอกเพื่อความสวยงามอีกครั้งหนึ่ง สำหรับใต้ฐานพระพิฆเนศนั้นทางวัดได้เตรียมการสำหรับเป็นที่จำหน่ายวัตถุมงคล และเมื่อมีเวลาก็สามารถเดินเล่นรอบๆบริเวณได้ เมื่อนมัสการขอพรจากองค์พระพิฆเนศเรียบร้อยแล้ว ถัดมาอีกนิดจะเป็นพระอุโบสถมหาเจดีย์ของทางวัดที่เพิ่งสร้าง โดยเป็นอาคารปูนปั้น2ชั้น ใช้เสาทั้งหมด 196 ต้น และมีการนำพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดีย มาประดิษฐานไว้ณที่นี่ ชั้นล่างเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปจำลองต่างๆ ที่มีชื่อเสียง เช่น หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อโต หลวงพ่อวัดไร่ขิง และหลวงพ่อวัดเขาตะเขา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่